สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอน 2 นะครับ ต่อจากตอนที่เราออกแบบลายสติกเกอร์แบบติดรถเต็มคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการวางลาย mock up ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราวางลายที่ติดที่เราออกแบบเนี่ย ติดเข้าไปที่ตัวรถแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เราก็มาเริ่มดูกันจากตัวที่เรา ออกแบบไว้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราก็ อันดับแรกเราก็ต้องมาวางลายดูว่าจะให้ ลายเนี้ยไปอยู่บนตัวรถเนี่ยบริเวณพื้นที่แค่ไหนนะครับ เราก็ มาย่อขยายกับตัวนี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเราจะกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาย่อวางดูนะครับ อาจจะทำตัวถังรถนี่ครับ ให้ใสเสียก่อนนะครับ เราก็ ทำเป็นคือมันวางไว้หน้าลายใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำให้ เขาใสเพื่อให้จะเป็นแบบว่า มองเห็นทะลุไปด้านเห็นด้านหลังนะครับ ก็ตั้งเป็นแบบใสแบบยูนิฟอร์มนะครับ เมื่อมันใสแล้วเราก็อาจจะตั้งให้เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งเพื่อเราจะมองเห็นลายนะครับ ตอนนี้ลายไปอยู่ด้านหลังของตัวรถใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เริ่มทำการวางลายนะครับ ก็คือล็อกไอ้ตัว รถไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาล็อกนี่มันจะ ไม่ขยับเยื่อนเวลาที่เราไปเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้เราก็ วางลายของเราเข้าไปที่ตัวรถนะครับ แล้วก็ย่อลงให้ตัวอักษรนี่มาอยู่ประมาณบริเวณที่ จะเกิดเป็นรูป บนตัวรถนะครับ ทีนี้มันจะจับยากนิดหนึ่งเพราะว่ามีรถกั้นอยู่ ก็กด AT นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว มันจะยุ่ง <laughs> เดี๋ยวมันยุ่งยากนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะปรับใหม่นะครับ กด LT ไปจับข้างหลังแล้วมาจับตรงกากบาทนี่มันถึงจะจับตัวมันได้นะครับ วางลายกะดูนะครับว่า มันได้องศาที่เราต้องการไหมถ้าไม่ได้เราก็ ปรับนิดนึงนะครับ ปรับนิดนึง ให้เข้ากับ ตัวรถนะครับ ลักษณะนี้นะครับเป็นคร่าวๆ ให้เรารู้ตำแหน่งว่าเราจะขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาปลดล็อกตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็คืนความใสให้กับเหมือนเดิมเป็นทึบเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดับในส่วนของพื้นที่ แนวของตัวรถทั้งหมดนะครับ ไว้เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะ นำสติกเกอร์ตัดเข้าไปให้เป็นแบบเหมือนกับลักษณะมันติดเข้าไปนะครับ เราก็ ดับจะใช้วิธีดับเอานะครับ อันนี้ก็ ล็อก object ไว้ก่อน แล้วก็เริ่มดับ เส้นนะครับ ใช้เครื่องมือ Bezier ก็ได้ เดี๋ยวผมจะปิด snap ก่อนนะครับ เพื่อให้มัน ไม่ดูดเข้าไปติดนะครับ ปิด snap ก่อน ปิด snap มันดับง่ายกว่า เดี๋ยวทำเป็นเส้นเหลืองๆนะครับ แล้วก็ ดัดเส้นให้เข้ากับตัวรถพอดีพอดีนะครับ จับเส้นทั้งหมดไว้แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะครับ เบเซียที่มันจะตัดความสัมพันธ์ของจุดอยู่แล้วนะเราก็ไม่ต้องไป ทำอะไร ไอ้ส่วนนี้เนี่ยเวลาเรา draft เนี่ยก็คือเราจะ draft ในส่วนของตัวที่ จะนำสติกเกอร์ไปติดนะครับ คือกินเข้าไปในตัวรถนะครับที่เกี่ยวกับตัวยางนี้ครับ เมื่อเราได้ตัวโครงรถที่เรากำหนดพื้นที่ที่จะให้สติกเกอร์ติดเข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนของที่มีสติกเกอร์แปะเข้าไป เราก็ทำการ เอาเดี๋ยวผมจะเอารถไปไว้ข้างหลังก่อน Unlock แล้ว Order to back นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำลายที่เราวางไว้เนี่ย ยัดเข้าไปในตัวของ ตัวไอ้ที่เราดับเอาไว้นะครับ ที่เป็นสีตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องมือ power clip นะครับ ก็กด effect แล้วก็กด power clip แล้วก็ paste inside content แล้วก็ชี้ไปที่ตัว ที่เราดับที่เป็นสีน้ำเงินนี่นะครับนะครับ มันก็จะยัดเข้าไปในตัวรถเราก็นำเส้นเอาลายออก แค่นี้เราก็จะได้เป็นตัวอย่างที่จะให้ลูกค้า ไว้ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมาออกแบบเพิ่มเติมลักษณะเหมือนกับว่าการวางลายเนี่ย เราต้องวางให้พอดีกับตัวรถเนี่ยไหมเราก็มาแก้ไขนะครับจากการคลิกขวา แล้วก็ edit content นะครับ เลือก edit content แล้วเราก็เลือก เราก็มาจับตรงนี้โดยยึดเอาจากเส้นสีน้ำเงินที่เรา ที่เป็นเส้นตัวหลักของ contour นะครับไม่ใช่ contour power clip นะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำไป นะครับส่วนตรงนี้มันจะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้ มันถูกตัดครึ่งจากล้อเราก็จะ ปรับเปลี่ยนเขาได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ใหญ่ๆหน่อยตัดทิ้งส่วนบนไปก็เราก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ungroup ก่อนนะครับ ungroup แบบที่เราออกแบบไว้ใช่ไหมครับเราก็ มายกไอ้ตัวเนี้ย เข้ามานิดนึงนะครับเดี๋ยวต้องยกให้ทั้งชุด นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มในส่วนของตัวที่อยู่ทางปลายด้วยก็ได้นะครับก็คือ ให้มีตัวเพิ่มเติมเข้าไป ส่วนตัวนี้เราคิดดูนะครับว่าจะตัดเราตัดตรงนี้ครึ่งก็ไม่เป็นไรหรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็ดึงเข้ามาไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะออกแบบ หัวหมุดตัวนี้ผมก็มาวางไว้ในนี้มันจะได้เป็นในส่วนของตัวรถก็คือในส่วนเส้นของเส้นสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ปรากฏอยู่บนตัวรถนะครับ อย่างนี้นะครับเมื่อเราออกแบบแล้วก็ ดึง ลายให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ finish edit นะครับตรงข้างบนนี้ finish edit เห็นไหมครับมันก็จะเข้าไปอยู่บนตัวรถเราก็นำรูป mock up ตัวเนี้ย ให้ลูกค้าดูพิจารณาดูว่า ลายลักษณะที่ออกแบบไปอย่างนี้ดีไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันคลิป3ตอนที่ว่า จะทำเป็น พิมพ์จริงเนี่ยมันก็มีขั้นตอนการพิมพ์ซึ่ง ค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งส่วนตัวนี้เป็นตัว mock up ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับก็ว่า ของเราจะติดตัวนี้ไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้ลูกค้าเห็นว่าแบบอุ้ยตรงนี้ไม่สวยอะมันเป็นครึ่งงานดูไม่ดีนะครับแล้วก็ ใช้วิธีแค่ edit นะครับ edit content แล้วเราก็จับไอ้ตัวกลมๆนี้เข้ามาอยู่ข้างในนะครับ หรือจะลบทิ้งไปหรือจะเพิ่มเติมตัวเล็กก็แล้วแต่เรา ก็คือลายเนี่ยมันออกแบบได้อิสระเพราะว่ามันเป็นเวกเตอร์ไม่ใช่เป็น bitmap ถ้าเป็นภาพ bitmap เราก็จะมาปรับเปลี่ยนพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเส้น ถ้าเราดูว่ามันเข้าไปกับตัวรถแล้วเอ๊ะมันอยากจะให้มันโค้งขึ้นไปรับข้างบนอีกเนี่ย เราก็ดัดเส้นเพิ่มเติมในตัวสีฟ้าได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจับไม่โดนนะเส้นโค้งแล้วก็ดึง ลูกขึ้นไปอีกนี่เห็นไหมครับมันก็จะเป็น เหมือนกับเรายึดว่าส่วนตัวนี้เป็นของตัวรถนั่นเองนะครับ เนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบหลังจากทำเสร็จแล้วเราก็ทำการ finish นะครับ เขาก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับถ้าดูเส้นมันขึ้นเยอะเกินไปเราดึงลงมันก็ได้หรือว่าเส้นสีเหลืองนี่เราอาจจะตัด ขึ้นไปอีกก็ได้เพิ่มไอ้มุมองศาของตัวนี้ที่มันหยักเนี่ย เพิ่มเติมได้นะครับก็ edit content แล้วเราก็มาปรับ เพราะเวลาเราบอกแบบเองเนี่ยมันก็อิสระใช่ไหมครับไม่ต้องไปขึ้นกับตัวลายที่เขามี ขายไว้ ถ้าเป็นเวกเตอร์นี่ก็ง่ายหน่อยเพราะมันตัด ดัดได้นะครับ ถ้าเป็นรูป bitmap เนี่ยพวกเนี้ยปรับไม่ได้วางไงก็คือต้องวางอย่างนั้นเลย หลังจากเราทำเสร็จนะก็ คลิกขวาอันไหนตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็ finish นะครับแค่นี้มันก็จะ ลงลายให้มีแบบว่า ดำๆพาดลงมานะครับ ลักษณะนี้ครับก็เป็น mock up ให้ลูกค้าดู แล้วเราก็จะมาจับลายนี้แล้วก็ มาตัดเป็นส่วนๆแล้วก็พิมพ์ออกมานะครับมันก็จะมีขั้นตอนอีกนะครับรอติดตามอยู่ตอน3นะครับขอบคุณครับ